สวัสดีครับวันนี้ งานเข้า แจ็คพอต ได้ของแถม กลับจากเดินทางฮะ เห็นป่ะนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ นี่เห็นไหมฮะ ของแถมฮะ หัวน็อตยาวเฟ้ยเลย โอ้ สุดยอดเลยครับทุกคน เราก็จะทำการซ่อมนะฮะชุดอุปกรณ์ก็มีมาให้นะ นี่อุปกรณ์ถอดล้อ เบอร์17หรือเปล่า แล้วก็มี ตัวนี้มาให้ไว้ทำอะไรไม่รู้ เนี่ย มันถอดอะไรเนี่ย อันนี้ ไม่รู้นะตัวนี้ อันนี้แล้วก็มาจอดซ่อมอยู่ที่ปั๊มนะฮะ พนักงานมองตรึมเลย เดี๋ยวจะพาไปดู ยางอะไหล่ของ รถที่มาให้ล้อรถเข็นนะอยู่ข้างในนะ เดี๋ยวเราต้องถอดล้อดูก่อนออกไม่ออกไม่รู้นะ เดี๋ยวลองถอดยางดูก่อนฮะครั้งแรกนะครั้งแรก เราปลดล็อกออกแล้ว เราต้องลองถอดล้อดูก่อนฮะเผื่อมันไม่ออก อ่ะ เดี๋ยวเรามารุยกันเลย นี่ก็แถมให้ แมนบ่นี่แม่ เพราะว่าเราเข้าลึกไป น่าจะใช่นะ แต่ผมอาจจะทำไม่ถูกวิธีนะ หรืออาจจะยาวไป ได้อยู่นะ เดี๋ยวต้องยกล้อก่อนนะฮะ เรื่องถอดไว้ทีหลัง ไม่ใช่ยกล้อรถนะ ยกล้อไอ้นี่มันเคลื่อน นี่เรื่องใส่ยาวไป ค่อยๆกระดึบฮะ เฮ้ยได้อยู่นะ เห็นไหม นี่ เรามาถ่ายใกล้ๆนะ ให้เห็นตอนที่เราหมุน เนี่ยเราอาจจะทำผิดนะ ไม่ถูกวิธีนะ แต่มันก็หมุนได้นะทุกคน นี่แก้ไข เฉพาะหน้าไปก่อน มีแม่แรงฮะ หมุนหมุน มันขึ้นมาเนี่ย ขึ้นแล้วทุกคน ขึ้นแล้ว อันนี้ผมใช้ ขาเหยียบแล้วนะ นี่ทุกคน นี่ฮะ แก้ไขไปก่อนทุกคน ยางรถเข็น ทุกคนเนี่ย ยางรถเข็น อันนี้ก็คือยางอะไหล่นะที่เขา เอามาให้เรา ยางรถเข็นนะทุกคน
มันยังเท่อะ
ยางรถเข็นเนี่ยนะ นี่ฮะ ก็ต้อง แก้ไขสถานการณ์ไปก่อน ดีนะน็อตมันไม่แน่นนะ ถ้าแน่นผมก็ อาจจะไม่มีปัญญาทำนะ ยิ่งผู้หญิง ทำเองก็น่าจะยากอะ แค่ถีบล้อก็น่าจะมันจะถีบกลับอะ ตอนนี้ก็เกือบ2 ทุ่มแล้ว
ทางบ้านอยู่เด้อ
โอม นามะจงคลายนามะจงคลายทุกคนนะ เช็คพอร์ตแล้วทุกคน เนี่ย ผมไม่รู้ลึกขนาดไหนนะ โอ้เป็นน็อตสียังสวยเลยทุกคน จับไว้ ใส่ยางอะไรก่อนนะ ใส่ยังไงนี่ ยังชีบ่
เออเราน่ารักจังนะ
มันจะน่ารักหน่อยนะทุกคนนะ น่ารักไหมทุกคน
เฮ้ยเวอร์เนาะ อุ้ย
ทุกคนมันจะน่ารักน่ารักหน่อยนะ ทุกคนเห็นไหม
มาทำไมไม่แปะมันแม่ก็ไม่ได้เปิดแปะนี่หว่า
เห็นไหม
เลย
ใส่ถูกปะเนี่ย
ติดเลย
ฮะ อันนี้ผมไม่รู้ว่าใส่ถูกหรือเปล่านะ
ก็ติดแล้วไง
นี่หลักการนะ เนี่ย ขันล้อตรงข้างก่อน ฝั่งนี้ โหเหมือนเรียนมาเลย <laughs> เราขันแค่นี้ก่อนนะ แล้วเราค่อยมาขันข้างล่าง มาดูนี่ อันนี้ก็จะเป็นการปลดนะฮะ นี่เนาะ นี่เนาะ เห็นปะ ถูกแล้วเนาะ อันนี้ปลดเนาะ เนี่ย ขันลงเรื่อยนะ มันก็จะลง นี่ อุปกรณ์เขามีแค่นี้ แต่ใช้ได้ กับน้ำหนักรถแค่นี้ อ่ะเดี๋ยวเรามาขันล้อให้แน่นก่อน นี่ฮะ ถ้าจะดีมีด้ามต่อนะ เห็นไหม
ล้อทำไมล้อมันเปลี่ยนไป แกพูดเยอะ แกดูล้อโซ่อย่างเงี้ย
โอเคนะเราขันแค่นี้แหละ
ข้างกับ
โอเคนะฮะเดี๋ยว เสร็จเรียบร้อยฮะ ก็ได้เหงื่อเลย คลิปนี้ก็สอนให้รู้ว่า ทางมีให้เดินไม่เดินมาทางลัด เจอแบบนี้ <laughs> โชคดีได้น็อตสีด้วย ไปเจอกันคลิปหน้าครับ แค่นี้